รถเก๋งยอดนิยมรุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดหก จี กับ TOYOTA COROLLA ALTIS ไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ลูกค้าปลอดดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็หยิบเจ้าคันนี้มาให้อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าน้องเป็นสีดำนะคะ สีที่แบบนานๆเลยนะคะ ถึงจะเข้ามาสักหนึ่งครั้งสำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใช้เดินทางไกลนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากสำหรับ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะสำหรับในรุ่น หนึ่งจุดหก จี คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมาก รถ สามสี่ ปีไมล์หลักหมื่นนะคะ และที่สำคัญเลยผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้แบบทุกการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ อึดถึกทนนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นอกจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ สีที่แบบหายากมากนะคะ นานๆเลยถึงจะมีเข้ามาสักหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ในตัวของโฉมหน้านะคะ ตัวนี้เขาเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ จะได้ในส่วนของโฉมหน้า Minor Change นะคะ ถือว่าเป็นปีสุดท้ายเลยนะคะ ที่ได้โฉมหน้า Minor Change นะคะ ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คาดโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้าก็มาให้ครบนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็จะได้สีดำด้านนะคะ แบบมีช่องระบายความร้อนให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ในส่วนของปี สองพันสิบแปด นะคะในส่วนของโคมไฟนะคะ นี่อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะนี่แล้วก็โคมไฟของเขาจะเป็นโคม แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นในส่วนของ Multi Reflector นะคะ หลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ โดยรวมแล้วก็ออกแบบมาทรงสปอร์ตนะคะหรูหรานะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้รถนะคะ เพิ่มความหรูหราให้รถ และก็ดูมี detail มากขึ้นนะคะอ่ะมาดูต่อในส่วนของล้อเลยนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นได้ล้อแม็กลายพิเศษเลยนะคะ นี่แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ น้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลย คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ บอกเลยว่าน้องแหม่มชอบมากนะคะสำหรับสีล้อแม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่มาจากศูนย์เลยนะคะโตโยต้าเนี่ยเดิมๆกันเลยนะคะ เป็น เลดเงานะคะ แล้วก็มีสีสีเทามาให้นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก นะคะ เป็นยางดันลบอย่างดีเลยนะคะ ดอกยางคือหนาๆเน้นๆเลยนะคะ ร่องยางลึกสามารถใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะ สามสี่ ปีนี่คือขับขี่สบายเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นยางนะคะ หรือว่าขอบอะไรเราก็มีรายละเอียดมาให้ครบตัวนี้นะ ซุ้มล้อด้านในนี่คือรถสภาพเดิมเลยนะคะ รับประกันได้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะสำหรับที่นี่เสรีไทยรถสวยนะคะ ได้รถสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ อ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนี่ให้ดูเลยเคาะให้ดูเลยนะคะ ว่ารถเดิมจริงๆ และไม่มีรอยตำหนิใด ๆ เลยนะคะนี่ นี่ กระจกนะคะก็เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้ไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ ก็เพิ่มความความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ตรงขอบประตูก็จะเป็นเส้นโครเมียมมาให้นะคะ ตัวนี้จะได้ในระบบ Smart Entry มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะนี่ให้ดูเลยด้านข้างนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านหลังบอกเลยว่าตัว Toyota Altis นะคะเขาออกแบบมาแบบทรงสปอร์ตอย่างที่น้องแหม่มบอกเลยนะคะ ออกแบบมาทรงสปอร์ตนะคะ ทรงหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มดีทง detail นะคะไม่ว่าจะเป็นโคมโครเมียมนะคะ หรือว่าไฟนี่ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็เกือบจะเป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะคะ ยังมีก็นิดหน่อยนะคะ ที่ยังไม่เต็มระบบนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนด้านหลังนี่คาดโครเมียมมาให้นะคะ โลโก้ Toyota ก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะ นี่เลยนะคะ Corolla Altis ก็มีแปะให้ครบนะคะนี่ ส่วนที่เปิดที่เก็บสัมภาระนะคะ ตัวเปิดก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มีปุ่มมาให้ด้านหลังเนาะอ่ะมาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง นี่เลยสำหรับที่เก็บสัมภาระตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของกำมะหยี่นะคะ ดูจากสภาพแล้วนะคะ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ของนะคะ แต่ว่าความกว้างความลึกความสูงนะคะ ก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ ก็ส่วนมาก Toyota Altis ถ้าเหมือนในเมืองก็ใช้ขับขี่นะคะ วิ่งสาธารณะเป็นรถแท็กซี่นะคะ ต่างชาติก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนตรงนี้ก็นี่รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ เพราะด้านล่างมันจะเป็นไม้กระดานอัดนะคะ แข็งแรงแน่นอน ส่วนนี้ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยพี่ๆดูจุดแต้มสีเดิมๆยังอยู่เลย เป็นยางโยโกฮาม่าจากโตโยต้าเลยนะคะ นี่ใหม่กริปนะคะ เครื่องมือแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านข้างสีด้านข้างนี่คือสภาพเดิมๆเลย พี่ๆดูเม็ดอาร์คดูเม็ดอาร์คได้เลยว่ายังกลมสวยทุกจุดนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังไม่มีการโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลย ส่วนพลาสติกนี่เคาะให้ดูได้เลยยังแน่นนะคะ นี่ยังดำเงาวับนะคะ ขอบยาง ขอบยางตรงนี้ก็สามารถอ่ะมันแกะได้ไหมอ่ามันน่าจะแกะไม่ได้นะอ๋อนี่แกะได้นะคะ นี่ให้ดูให้ดูความเหนียวหนึบ ให้ดูความเหนียวหนึบของขอบยางนะคะ นี่ยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะมันจะเหนียวมากเลยค่ะพี่ๆจ๋านี่ดูได้เลยนะคะ รับประกันได้ว่าไม่มีโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้แล้วก็ขอบด้านข้างนี่เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดจ้า สวยงามนะคะ กลมดิกนะคะ ทุกรูนะคะนี่ หรือว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะนี่ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว ไม่มีการถอดออกมาพ่น ไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็นี่ให้ดูเม็ดอาร์คอีกนิดนึง นี่กดได้เลยนะคะ ซีลเดิมๆโรงงานเลยโอ้โห <laughs> กาวติดเล็บอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าของเราของแท้นะคะนี่ สวยงามนะคะ ด้านหลังก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ปี สิบแปด นะคะ ใครที่มองหารถสักคันหนึ่งนะคะ น้องแหม่มแนะนำเลยสำหรับ Toyota Altis เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้เลยดีกว่านะ โครงสร้างภายในนะคะ ตอนนี้อ่ะให้ดูอีกนิดนึง นี่จะมีเพิ่มเสริมหล่อมาให้ให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นสำหรับเส้นโครเมียมที่มือจับนะคะ อันนี้ก็ให้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ฟิล์มเราก็ติดใหม่ให้เลยนะคะอ่ะมาดูโครงสร้างภายในกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งนี้เลย อึ๊บ ของแท้นะคะ แข็งของแท้นะคะนี่ เหนียวหนึบนะคะ กลมสวยนะคะ สวยงามนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สภาพป้ายแดงแน่นอนนี่ รถมือสองแต่สภาพป้ายแดงและราคาถูกกว่าป้ายแดงนะจ๊ะพี่จ๋านี่ให้ดูได้เลยนะคะ ของแท้นะคะตัวนี้อ่ะขออนุญาตเก็บก่อนนะ กระดูกงูนี่คือเหนียวมากอ่ะแล้วพี่ๆดูหัวน็อตต่างๆนะคะ ที่ขอบประตูนะคะนี่ ให้ดูเลยนะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆใกล้ๆว่าของเรารถสวยเดิมจริงๆนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ แผ่นพงแผ่นเพจมีมาให้ครบนะคะ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์วันจดทะเบียนนะคะนี่ ของแท้แน่นอนนะจ๊ะอ่ะไปดูด้านหลังกันบ้าง ให้ดูกันแบบจุกๆไปเลย อึ๊บ อ่านี่ ให้ดูแบบทุกแถบทุกขอบเลยนะคะพี่ๆนี่ดูได้เลยกลมสวยจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้นะคะอันนี้ของเราของแท้นะคะที่นี่ Toyota Altis มีให้เลือกมากกว่าห้าสิบคันจ้ะพี่จ๋าของแท้แน่นอนนะคะรถสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆใครที่มองหารถยนต์สักคันหนึ่งน้องแหม่มแนะนำเลยสำหรับอันติสนะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะจ๊ะ อ่ะไปฝั่งนู้นกันบ้าง มาตามมาเลยค่ะใครที่มองหาอย่างที่แหม่มบอกเลยใครที่มองหารถสักคันหนึ่งเป็นรถคันแรกในชีวิตแนะนำเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานดีมากนะคะเครื่องยนต์นี่คือแบบอึดถึกทนนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะเติมได้เลยนะคะเอ่อเก้าสิบเอ็ดนะคะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะคะอ่าหานี่ดูเลย แกะให้ดูกันทุกบานไปเลยจ้ะพี่จ๋า ว่าของเรามันสวยจริงนะคะไม่ได้สวยแบบโม้นะคะสวยจริงสวยจังนะคะแล้วภายในอ่ะน้องแหม่มขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะภายในพี่ๆดูนะคะนี่หัวน็อตเอยอะไรเอยนี่คือสภาพเดิมเลยนะจ๊ะนี่ที่แผงประตูนะคะดำกริบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนภายในนี่เบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะถ้าตัวเล็กๆนะคะถ้าตัวใหญ่ก็สองคนนะคะก็กำลังพอดีนะคะไม่อึดอัดจนเกินไปเนาะพื้นพรมต่างๆก็สะอาดสะอ้านนะคะตัวนี้เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ครบนะจ๊ะทุกตำแหน่งนะคะเอนเบาะกำลังเอนกำลังดีเลยนะคะโอ้นั่งสบายมากนะคะ headroom นะคะ headroom ก็สบายเลยนะคะไม่อึดอัดและก็มี ตัวชาร์จแบตมาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ Type A นะคะ ตัวนี้มีมาให้สองรูเลยนะคะสำหรับใครที่ติดมือถือนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเดินทางไกลแล้วแบตจะหมดนะคะ เราก็มีไว้สำหรับให้ลูกค้าเลยนะจ๊ะอ่ะไปดูต่อด้านหน้าดีกว่า บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมีมาให้ครบเลย สิ่งอำนวยความสะดวกสบายนี่คือมีมาพร้อมนะคะสำหรับคันนี้อ่ะให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อน ก่อนจะเข้าไปดูภายในให้ดูเม็ดอาร์คอีกสักบาน ถึงยังไงก็แกะมาแล้วสามบานนะคะ เราต้องดูให้ครบทุกบานนะนี่อ่ะเช็ดให้ดูนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะนี่ กลมกริกนะคะ สวยสวยแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าอ่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าของเราสวยจริงนะคะอ่ะมาตั้งแต่แผงประตูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะขออนุญาตปรับนิดนึงนี่สำหรับใครที่แบบตัวใหญ่นะคะ ก็สามารถปรับความอพอดีของเบาะได้นะคะ เพื่อจะเป็นการขับที่ถนัดนะคะอ่ะแผงประตูกันก่อนเลย แผงประตูก็จะได้เป็นสี two-tone นะคะคันนี้ภายในก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำที่ตัดกับสีเบจนะคะ ได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ตัวนี้ก็กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วนะคะ ส่วนด้านนอกก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับกระจกอ่ะพี่ๆดูนี่ที่ขอบประตูนะคะเราก็มีแผ่นสติกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดขนาดของยางนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถ ลงอยู่ในนี้แล้วเนาะก็นี่คือรถสภาพเดิมนะคะ ถ้าไม่สภาพเดิมสติกเกอร์ตัวนี้มันจะไม่มีเนาะหัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่ที่ขอบประตูก็ไม่มีรอยเลยนะคะ สะอาดสะอ้าน สภาพนี่คือ เก้าสิบเก้า บวกบวกเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของเบาะก็ได้เบาะหนังเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับความสูงต่ำได้นะคะ เอนไปด้านหลังหรือว่าจะปรับมาด้านหน้านะคะ ก็อยู่ที่ความพอดีของคนนะนะตัวเล็กตัวใหญ่นะ ในส่วนของแอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้ปุ่ม push start มาแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ปุ่ม push start แล้วนะคะ ส่วนพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาให้นะคะ แล้วก็มีตัดกับสีเทานะคะ ที่เพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้นนะคะพวงมาลัยนี่ก็จะเป็น multifunction ด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องวิทยุอะไรได้หมดเลยนะคะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะพี่ๆนะ ส่วนคอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกสีดำนะคะ ตัวนี้นะได้พลาสติกสีดำตัดกับสีเบจนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะอ๋อไม่ใช่สิห้องเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ นี่คู่มือก็อยู่กับรถมาเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงนี่คู่มือก็มีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถนี่เลยเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ นี่วิทยุวิทยุคือเอเย็นเพลงเพราะนะคะคันนี้ ระบบแอร์ก็จะเป็น manual นะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้เขาให้แอร์แบ็กมาให้ถึง เจ็ด ใบเลยนะพี่ๆบอกเลยว่ามีเยอะกว่า Civic อีกนะคะสำหรับตัว Altis คันนี้นะคะ ความปลอดภัยคือรอบคันเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะนี่เลยได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็น ซี วี ที แล้วเนาะนี่ไม่ว่าจะเป็นตัว B ตัว R ตัว N ตัว D นะคะ นี่ก็สามารถปรับได้เลยเนาะในส่วนของเบรกมือก็เป็นแบบดึงอยู่นะคะ ตัวนี้แบบธรรมดานะคะ มีช่องวางแก้วมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะจ๊ะ นี่สะอาดสะอ้านนะคะ และอีกนิดนึง นี่เรามี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะคะสำหรับตรงนี้ นี่ก็ถือว่านะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในไม่ว่าจะเป็นออปชันต่างๆนะคะ ก็ถือว่ามีมาให้ครบนะคะ ความสะดวกสบายคือแน่นหนาเลยนะคะ ใครที่มองหาสักคันหนึ่งนะคะน้องแหม่มแนะนำเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อทุกคนนะคะเป็นรถที่แบบใช้งานเยอะมากนะคะ ตามท้องถนนพี่ๆเห็นได้เลยว่าทุกคนเหมือนจะขับ Altis หมดเลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นรถที่ไม่ว่าจะระยะทางใกล้หรือว่าระยะทางไกลนะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะอ่ะ มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะ ไม่ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราให้ของดีมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์ของ Toyota Altis นะคะ คันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเลย ให้แรงบิดที่ ห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ และก็เครื่องยนต์นี่คืออึดถึกทนแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ไม่มีเสริมไม่มีเสริมสร้างนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะคะ ตัวนี้อ่ะนี่เลยเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น วี วี ที ไอ แล้วนะคะ ฝาดำแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ก็นี่ก่อนออกน้องแหม่มก็เช็คให้ สามสิบ รายการนะคะ และที่สำคัญของเราผ่านการตรวจจากบริษัททิเชอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ หรือว่าจาก Good Inspection นะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ จุด มั่นใจได้เลยนะคะ ได้รถสวย ห้า ดาวแน่นอนนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีต่างๆนะคะ หรือว่านี่เลยหม้อแบตนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ จุดแต้มสีก็สภาพเดิมๆโรงงานเลย นี่พี่ๆดูคานหน้านะคะ นี่คือรอยกดทับของฝากระโปรงนะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่านะคะ รถคันนี้ไม่ผ่านการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ คานเดิมน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ ตัวนี้ให้ดูเม็ดอาร์คเลยนะคะ กลมสวยทุกจุด หัวน็อตต่างๆ นี่ไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีการถอดออกมาพ่นนะคะ นี่ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ นี่ดูได้เลยแล้วก็นี่เลยแผงกันความร้อนนะคะ นี่ก็คือสภาพเดิมโรงงานเลยนะพี่ๆแผ่นมอกยังอยู่ครบนะคะ นี่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะคะ มั่นใจได้นะคะของเราและที่สำคัญคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือสนใจอยากจะออกรถไปใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ น้องแหม่มขอแนะนำเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่น หนึ่งจุดหก จี เลย คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อย และก็ผ่อนถูกมาก ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้ลูกค้าปลอดดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ วันนี้น้องแหม่มมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยนะคะสำหรับโปรลดอลังปังทุกคันนะคะ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าและใครที่จองกับน้องแหม่มนะคะ หรือว่าจองผ่านคลิปนี้ หรือว่าจองวันนี้ หรือว่าจองวันไหนนะคะ น้องแหม่มให้ส่วนลดไปเลยอีก ห้าพัน บาทนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเรา และยังมีขับฟรี เก้าสิบ วันให้อีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไปเลย ลูกค้าออกไปแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ เราก็ยังคงดูแลลูกค้านะคะ เพราะว่าเรามั่นใจว่ารถของเราสวยจริงนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ได้รถสวยเกรด A แบบนี้นะคะ พี่ๆที่อยากจะมีรถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน หรือว่าเป็นรถคันแรกของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ น้องแหม่มแนะนำเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า นะคะ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ